พี่น้องครับ สงเคราะห์ สงเคราะห์หรือว่าช่วยเหลือ หรือจุนเจือ หรือ ศัพท์พวกนี้ครับ ในทางพระพุทธศาสนานั้นสรรเสริญเจริญพรว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางของบุญกิริยาวัตถุ สำหรับ กรณี นะครับ กรณีที่ สุจินต์บริหารวนเขต และคณะ บอกว่าพระสงฆ์องค์สามเณรสงเคราะห์ผู้ประสบอุทกภัยบ้าง อัคคีภัยวาตภัยหรือ โรคระบาดหรือ อะไรพวกนี้ครับ ประเด็นที่เขาพยายามที่จะบอกว่าการสงเคราะห์นั้น เหมือนกับว่าขาดจากความเป็นพระ ในหลักความเป็นจริงแล้วนี่คือการกล่าวตู่พระพุทธศาสนาค่อนข้างจะรุนแรงเพราะอะไรครับ เพราะอ่ะผมจะไม่พูดที่มาที่ไปของนางสุจินต์บริหารวนเขตครับผู้ชำนาญการเก็บพระธรรมไว้ในหทัยแล้วคำว่าเก็บพระธรรมไว้ในหทัยก็มีอยู่ในหนังสือของนางเท่านั้นแหละครับหนังสือของคนอื่นไม่มีหรอก ในทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่พระธรรมครับ ส่วนคำว่าละเอียดลึกซึ้งคำพวกนี้ครับเดี๋ยวนะครับผมจะเอาปูคำนี้ให้ฟังก่อน คำว่าละเอียดลึกซึ้งนั้นพระองค์ทรงลำพึงจริงครับอยู่ต้นศรีมหาโพธิ์แต่พระพุทธองค์ก็ ทำให้สิ่งที่ลึก ประอาตื้น ปรากฏเปิดเผยแยกขยายนี่คือตัดออกมากับพระภิกษุทั้งหลายไม่ใช่ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทต้นศรีมหาโพธิ์ก็คือนั่งลำพึงในใจ ว่าเอ๊สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยจะสามารถบรรลุธรรมที่เราตรัสรู้ได้ไหมเนาะทำไมธรรมที่เราตรัสรู้นั้นมันยากแค้นแสนเข็ญเหลือเกินหนอ พระองค์ลำพึงลำพันอย่างนั้นในใจ จริงครับ แต่ของที่มันลึก ของที่มัน ลึกครับยากที่มนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายจะเข้าถึงได้นี้พระองค์ก็ด้วยพระปัญญาที่คุณ ทำให้พระองค์ทำให้สิ่งที่ลึกเนี่ยตื้นเขินปรากฏเปิดเผยแยกขยาย สมดังนี่พุทธพจน์ตัดเองนะครับ อันนั้นทรงลำพึงพิจารณาครับพิจารณาคล้ายๆกับว่า ลำดับดูซิว่าเอของพวกเนี้ยสิ่งที่เราตรัสรู้เนี่ย บรรดา สัตว์โลกทั้งหลายจะสามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่หนอ พระองค์ไม่ได้ประกาศครับแต่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงลำพึงลำพัน ว่า ของสิ่งที่พระองค์บรรลุธรรมเนี่ยมันยากยากมาก ไม่ได้ประกาศออกมาครับ แต่เป็นสิ่งที่ลำพึงครับ แต่พอพระองค์แสดงออกมาแล้วของเหล่านี้ครับก็กลายเป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยายครับ ซึ่งตรงกันข้ามเลย อ่ะอันนี้ เอาไว้ก่อน เรามาพูดกันประเด็นประเด็นไหนครับ ประเด็นเรื่องของ อ่าสงเคราะห์ สงเคราะห์นั้น พระภิกษุย่อมสงเคราะห์กุลบุตร สงเคราะห์จาก ตามสมควรแก่การสมควรแก่เหตุ เช่น การสงเคราะห์ กุลบุตรให้ พระ พระ สารีบุตรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรสงเคราะห์ สามเณรโนสกติสะหรือเด็กชายโนสกติสะ ให้ได้บวชเป็นสามเณรนี่ก็เรียกว่าสงเคราะห์ครับ หรือ อ่าทีนี้เรามาดูในพุทธประวัติว่ามีไหมครับที่พระสงฆ์องค์สามเณรสงเคราะห์ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามี เราไม่ต้องเอาเรื่องอื่นครับอาศัยเรื่องของสังกิจจะสามเณรเนี่ยครับ ในการครั้งนั้นกุลบุตรสามสิบคนได้มาบวชในทางพระพุทธศาสนา เมื่อเรียนกรรมฐานครบห้าปีครับพ้นนวกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับไปทูลลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อไปทำกรรมฐานหรือไปเจริญวิปัสสนา ให้หลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดให้พ้นทุกข์ เมื่อเข้าไปกราบลาดังนั้นพระพุทธองค์จึงถามว่าเนี่ยเธอทั้งหลายจักไปที่ใดหรือ อ่า ภิกษุทั้งหลายสามสิบรูปก็บอกว่าจักไปที่โน้นที่นี้พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธองค์ก็รู้ได้โดยพระฌานว่า ภิกษุสามสิบรูปนี้จักเกิดโจรภัยครับโจรภัยครับ อันนี้โจรภัยครับ โจรภัยอัคคีภัยวาตภัย ย่อม ภิกษุทั้งหลายนั้นย่อมสงเคราะห์ได้ไม่ขัดต่อหลักพระสุตตะ หรือพระธรรมพระวินัยด้วยประการทั้งปวงครับ ภิกษุทั้งสามสิบรูปนี้แสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างครับเมื่อเดินทางไปถึงหมู่บ้านนั้นๆแล้วชาวบ้านเขาชาวบ้านชาวเมืองเขาก็นิมนต์ให้ท่านจำพรรษาตรงนี้ครับ แต่ก่อนจะไปเนี่ยตรงนี้น่าสนใจครับ พระบรมศาสดาบอกว่าเธอทั้งสามสิบรูปเนี่ยกลับไปลาพี่ชายของเธอก่อนนะก็คือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็แปลกใจเขาเลยเข้าฌานดูรู้ว่าโจรภัยจะเกิดแก่ภิกษุทั้งสามสิบรูป ก็เลยถามว่าเธอทั้งหลายเธอมีอ่า อ่า อุปถากหรือยังหรือสัตว์ที่วิหาริกเนี่ย หรือยัง ยังพระพุทธเจ้าค่ะอ่างั้นเอาสามเณรน้อยรูปนี้ไปด้วยก็คือสังกิจจสามเณร ตอนแรกภิกษุทั้งหลายนี่ก็ไม่อยากเอาไปครับกลัวจะเป็นภาระ พระสารีบุตรบอกว่าสามเณรนี้จักไม่เป็นภาระกับเธอดอกเอาไปเหอะ แล้วทีนี้จำใจรับครับก็เอาไปครับ พอไปอยู่ที่นั่นได้สักพักครับ ได้ปรากฏคนกินเดนครับอ่าได้ปรากฏชายผู้หนึ่งครับ ได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านภรรยาก็ได้เลิกลากัน ก็เลิกลากันบางตำราก็เขียนว่ามาเป็นทาสเป็นข้าอะไรประมาณนี้แหละครับ บางเล่มนะที่เขาแปลนะ แล้ว พอเราไปดูดีๆแล้วจะพบว่าเลิกกับเมียครับเลิกกับเมียแล้วก็หนีกลับบ้าน พอหนีกลับบ้านมาก็มาถึงกลางทางก็หิวข้าวครับ เกิดความหิวจนถึงขนาดที่ว่าหน้ามืดจะเป็นลมเป็นลมไปครับก็มาถึงพระภิกษุทั้งสามสิบรูปพระภิกษุทั้งสามสิบรูปก็ถามไถ่สาระทุกข์สุขดิบชายผู้นี้ก็บอกว่าจะไปที่โน้นตำบลโน้นตำบลนี้ แต่ที่นั่นก็ไม่ได้มีญาติไม่มีอะไรโน่นนี่นั่นก็เล่ากันไปว่ากันไปถามสาระทุกข์สุขดิบกันไปตามสมควรแก่เหตุ แล้ว ภิกษุทั้งสามสิบรูปก็ถามว่า อ่าเธอน่ะหิวไหม ชายผู้นี้ก็บอกว่าหิว พระผู้เป็นเจ้าหิว งั้นเราทั้งสามสิบรูปเนี่ยจักแบ่งคำข้าวให้เธอคนละหนึ่งคำ คนละหนึ่งคำก็เท่ากับสามสิบคำครับ พระภิกษุทั้งสามสิบรูปก็อนุเคราะห์โยมเนี่ยด้วยการแบ่งคำข้าวให้สามสิบคำนี่คือพระสูตรครับ นี่คือพระสูตรครับถ้าผิดอันนี้จะเป็นมูลบัญญัติทันทีครับ อันนี้จะเป็นมูลบัญญัติทันที ว่าการสงเคราะห์กุลบุตรหรือการสงเคราะห์ญาติโยมนั้น เป็นจะต้องเป็นมูลบัญญัติให้บัญญัติสิกขาบทห้ามพระสงฆ์องค์สามเณรบรรดาสงเคราะห์ญาติโยมเพราะ จะต้องอาบัติโน่นนี่นั่นขึ้นมาเช่นมีปาจิตตีเป็นต้นครับ มีปาราชิกสังฆาทิเศษปาจิตตีเป็นต้นจะต้องบัญญัติไว้ในพระวินัยครับ พอไม่มีบัญญัติในในพระวินัยเราไปตามดูพระสูตรจะพบว่าคำว่าสงเคราะห์กุลบุตรนั้นรวมทั้งการให้บวชครับ รวมทั้งการให้บวชการบวชนี่ก็คือการสงเคราะห์ครับ ฉะนั้นการสงเคราะห์โดยหลักของธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่หลักที่ผิดครับ เพราะพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาขวางโลกขนาดนั้นครับ เพราะพุทธศาสนาของเรานี่ไม่ใช่ศาสนาขวางโลกครับ ถึงขนาดที่ว่าลงทุนไม่สามารถเกื้อกูลเกื้อหนุนกุลบุตรได้ถ้าไม่สามารถเกื้อกูลหรือสงเคราะห์กุลบุตรได้จะไม่มีกุลบุตรคนใดบวชได้เลย นางผู้นี้บอกว่าแม้แต่การบวชนางยังบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ใครบวชการบวชพระพุทธองค์มีพระบรมพุทธานุญาตคำว่าพุทธานุญาตก็คือให้บวชห้าวิธี ห้าวิธีครับ การบวชนางยังบอกว่าไม่ให้บวชไม่ให้บวชแล้วพระองค์จะไปดักทางพระยสะทำไมพระองค์จะเดินทางไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งทั้งห้าเพื่อ เพื่อ จะเดินทางไปเฝ้า บทกิเลสของอุรุเวนกัสสปะชฎิลสามพี่น้องอุรุเวนกัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะเพื่อ เพื่อ ฉะนั้นเรื่องของการที่พระสงฆ์องค์สามเณรสงเคราะห์หรือแจกจ่ายข้าวของในวัดเท่าที่มีสงเคราะห์แก่ญาติโยมนั้นเป็นเหตุสมควรแล้วแก่ธรรมแก่วินัย เรียกว่าเป็นสมควรแก่เมตตาธรรมแล้วแก่ความกรุณาปราณีแล้วครับแก่ความเมตตากรุณาปราณี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วสมควรแก่เหตุแล้วครับ อาศัยพระสูตรเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ ซึ่งผมก็แชร์มาให้พี่น้องเราได้พิจารณากันเองว่าสุดแท้แต่ท่านจะฟังหรือไม่ฟัง อยู่ในพระสูตรนั้นค่อนข้างจะชัดเจน ชัดเจนครับ ไม่มีความจำเป็นต้องไปอาศัยพระสูตรอื่นใดเลย เอาพระสูตรเล่มเดียวนี่จบครับเพราะพระสูตรไม่ไม่ขัดแย้งกันครับ พระสุตตันตะไม่ขัดแย้งครับ สุตตันตะแต่ละเรื่องนั้น ถ้าเรื่องไหนที่ทรงห้ามจะต้องใช้คำว่าเรื่องนี้เป็นมูลบัญญัติ เป็นมูลบัญญัติ การสงเคราะห์ คนกินเดนในครั้งนั้นจึงเป็นเหตุให้ภิกษุทั้งสามสิบรูป โดน จะโดนบูชายัน ส่วนสามเณรสังกิจจะก็ได้สัทธิวิหาริก หรือได้ลูกศิษย์ เป็นพระภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปครับ คือเป็นเป็นสามเณรรูปแรกอะที่บวชเณรให้เณรอะ บวชเณรให้เณรอะสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาที่บวชเณรให้เณรครับ ให้โจรป่าห้าร้อยนี่ถือศีลสิบไปเฝ้าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ถามว่านี่เธอได้สัทธิวิหาริกแล้วเหรอ โอ้ยเก่งจังนะประมาณนี้ครับ นี่ผมเล่าให้ฟังประมาณนี้ครับ ส่วน พี่น้องน่ะจะพิจารณาอย่างไรสุดแท้แต่ท่านเพราะการบวชก็คือการสงเคราะห์กุลบุตรครับ จริงครับ เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่พระพุทธองค์ตรัสว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นเลิศแล้วที่ทรงสงเคราะห์ให้กับพระนางพิมพาก็ดีไม่ว่าจะเป็นพระราหุลก็ดีสมบัตินั้นคือการบวช ฉะนั้นพระสงฆ์องค์สามเณรสงเคราะห์ญาติโยมทั้งหลายด้วย ทรัพย์ที่พอจะมีในวัดนี่สมควรแล้ว ส่วนสงเคราะห์ที่ประเสริฐสุดเลิศสุดนั่นคือสงเคราะห์ด้วยการให้กุลบุตรนั้นบวช ปปัชชะก็คือการละครับ คือการบวชครับ อ่ะสรุปย่นย่อครับ นางผู้นี้อย่าไปถามเลย ทุกเรื่องในทางพระพุทธศาสนาแม้แต่เรื่องธงชาตินางยังกระแนะกระแหนเลย ถามว่านางอยากให้ศาสนาพุทธเป็นอย่างไรครับนางเขียนพระไตรปิฎกขึ้นมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พระไตรปิฎกเล่มนั้นจะต้องมีเป้าหมายคือเข้าใจพระคำสะสมความจริงใจรับใช้เก็บพระธรรมไว้ในหทัย นั่นคือ หัวใจหลักของพระพุทธศาสนาที่นางยืนยัน ไม่ใช่หัวใจหลักที่พระบรมศาสดาตรัสเอาไว้ว่าอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ นี่คือเป้าหมายหลักในทางพระพุทธศาสนามีบาลีไวยากรณ์ กำกับเอาไว้ชัดเจนตัดที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมื่อวัน เรียกว่าวันอาอาสาฬหบูชา ก็คือวันแสดงพระสัทธรรมเทศนาและก็ประกาศ เป้าหมายของการแสดงพระสัทธรรมเทศนาเอาไว้ ดังนี้ล่ะครับ มีคำว่าจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะพิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติตามนี้เลยครับ ไปแปลเอา หรือถ้าแปลไม่ได้ก็คือ ทำดวงตาทำฌานเป็นเครื่องรู้เข้าไปเพื่อสงบระงับเพื่อความรู้ดีรู้ยิ่งเพื่อความดับ เป็นไปตามนี้ครับ เป็นไปตามนี้ มีพุทธพจน์ชัดเจนการสงเคราะห์ชายกินเดน ถ้าสงเคราะห์นั้น มันก็ไม่ได้ต่างจากพระสงฆ์องค์สามเณรไปแจกข้าวแจกปลาถึงบ้านญาติโยมที่เดือดเนื้อร้อนใจ ต่างกันที่ไหนครับเป็นไปด้วยความเมตตากรุณาปาณี หลักใหญ่ใจความพระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาขวางโลกครับ ไอการที่คุณจะมาบอกว่าทำความดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดวินัย คุณต้องเข้าใจพระคำเข้าใจพระคำเข้าใจพระคำคำสอนอะไรอะ ศาสนาคริสต์คุณอยากรู้ว่าเข้าใจพระคำคำสอนศาสนาอะไรลองฟังบาทหลวงพูดครับ คุณอยากรู้ว่ารับใช้คำสอนอะไรคุณก็ต้องไปดูที่คำว่าพันธกิจบริกร ก็คือคำสอนศาสนาคริสต์อีกทั้งชีวิตอุทิศรับใช้ไข่ เก็บไว้ในหทัยถ้าคุณผมไม่จำเป็นต้องอธิบายคำว่าเก็บไว้ในหทัยเพราะคำคำนี้ ทุกคน รู้ดีว่าเป็นคำสอนศาสนาคริสต์ ไม่ใช่คำสอนศาสนาพุทธ ฉะนั้นคุณสุจินนั้นเป็นคริสต์ครับเป็นคาทอลิกครับ คุณสุจินนั้นงานของนางคือการบิดเบือนพระธรรมในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายของพระพุทธศาสนาให้เป็นเข้าใจคำ หรือเข้าใจธรรมะ เพราะนางจะประกาศอยู่อย่างนั้นครับเพื่อความเข้าใจธรรมะเพื่อความเข้าใจธรรมะเพื่อความเข้าใจธรรมะ ส่วนที่พระพระพุทธองค์ทรงพิจารณานั้น คำว่าพิจารณาคือสิ่งที่ไม่ได้ประกาศออกมาครับ ลำพึงคิดในใจเอ๊ะสิ่งนี้มันยากแต่เนาะมันจะมีสัตว์โลกที่ไหนเนาะพอที่จะบรรลุธรรมที่เรา บรรลุได้เพราะเหตุว่าพระธรรมนี้โอ้โหลึกมาก ยากที่จะมนุษย์ธรรมดาจะเข้าถึงได้แต่สุดท้ายด้วยพระปัญญาที่คุณก็ประกาศออกมาครับ ปรากฏปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุธรรมพระยสกุลบุตรและสหายได้บรรลุธรรมแล้วอุรุเวนกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะได้บรรลุธรรม พระองค์จึงประกาศต่อออกมาว่า ประกาศออกมาเลย เป็น เป็นพุทธวจนะเลยเป็นคำพูดเลยออกจากพระโอษฐ์เลยว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้วนี้ตัดไว้ดีแล้วนี้ เป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยายนี่คือสิ่งที่ประกาศส่วนนั่นคิด คิดหรือพินิจพิจารณาดูซิว่าสัตว์โลกทั้งหลายนี่จะสามารถเข้าถึงธรรมะที่ลึกซึ้งนี่ไหมได้ไหม แต่พอพระองค์แสดงธรรมด้วยพระปัญญาที่คุณทำให้สิ่งที่ลึกซึ้งละเอียดลึกซึ้งเนี่ยกลายเป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยายสมดังพุทธพจน์ สิ่งที่พระองค์ลำพึงก็คือการนึกคิด สิ่งที่พระองค์พิจารณาโดยคือพิจารณาในใจแหละคิดในใจว่าเออ ไอ้ธรรมะที่เราตรัสรู้นี่ยากจริง แล้วใครจะตรัสรู้ตามเราได้นี่ ใครจะเป็นอนุพุทธได้ อันนี้เรื่องจริงครับไม่ได้เถียงแต่พุทธพจน์ที่ประกาศนั่นกับสิ่งที่ลำพึงนั้น เพราะของที่มันเคยคว่ำพระองค์หงายให้แล้วครับตอนนั้นพระองค์จะไม่หงายของคว่ำ คือจะไม่แสดงธรรมเลยครับถ้าพระองค์ไม่แสดงธรรมสิ่งนี้ก็จะเป็นของลึก ไม่สามารถเราไม่สามารถรู้ได้คุณสุจินก็ไม่ได้เอามาทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้เป็นล่ำเป็นสัน เพราะอะไรเพราะพระองค์ไม่ประกาศไงเพราะเป็นของลึก แต่พอประกาศออกมาก็เป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยายสมดังพุทธพจน์ ส่วนกรณีสงเคราะห์ญาติโยมอาศัยเรื่องสังกิจจะสามเณรเรื่องเดียวตบจบ หรืออาศัยเรื่องการสงเคราะห์กุลบุตรให้บวชในบวรพระพุทธศาสนาตบจบ นั่นก็คือสงเคราะห์ครับ เพราะอริยทรัพย์ที่ยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆก็คือการบวชครับ ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะรู้ครับ ที่จะรู้ว่าการบวชนะยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆพระองค์พิจารณาแล้วทรัพย์นี่ทรัพย์นี่ทรัพย์นี่ก็ไม่เหมาะแก่ลาหุนนี่ งั้นแล้วจะเอาทรัพย์ไหนล่ะให้พระราหุลเนี่ย ก็เอาฮะบวชกันแล้วกันสารีบุตรเธอทำหน้าที่เป็นอุปัชฌาย์สิ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็เลยสงเคราะห์กับพระอานนท์ สงเคราะห์โดยการเป็นพระอุปัชฌาย์ให้บวชในบวรพระพุทธศาสนาเป็นสามเณรรูปแรกในพระศาสนา ท่านพระอนุรุทธะก็ สงเคราะห์กับสุมนะสามเณร สุมนะสามเณรนั้นก็เป็นสามเณรหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่ว่ากันว่ามีฤทธิ์มาก สามารถปราบพญานาค เมื่อครั้งที่ท่านพระอนุรุตเนี่ย ท้องผะอืดผะอมไม่รู้เป็นอะไรอ่ะผมก็ไม่ได้ถามท่านเพราะเกิดไม่ทัน อ่าบอกว่าน้ำต้องไปเอาที่น้ำสะอโนดาตเนี่ยพระอาจารย์ฉันแล้วจะดีขึ้น ก็เลยบอกว่าสุมนะเธอไปเอาไม้พระอาจารย์หน่อย สุมนะก็เหาะไปเลยสามเณรสุมนะครับ ไปเจอพญานาคตนหนึ่งครับ อยากขอประลองฤทธิ์ก่อนถ้าชนะค่อยเอาน้ำไป สามเณรน้อยก็ เสียงการจะประลองกันนี่ครับคือกล้องไปยันชั้นฟ้ามหาสมุทร บรรดาทำให้บรรดาทวยเทพทั้งหลายมาชุมนุมกันณตำบลแห่งนั้นครับ เพื่อดูการ ปะเรียกว่าสัปยุทธ์ กันระหว่างสามเณรน้อยสุมนะกับพญานาค เมื่อถึงเวลาบรรดาเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายมาเป็นสักขีพยานพร้อมแล้วครับสามเณรน้อยรูปนี้ก็เข้าฌาน เหาะขึ้นไปเหยียบบนศีรษะของพญานาค พญานาคจากร่างกายที่ใหญ่โตก็ค่อยๆหดลงหดลงหดลงเหลือเล็กกว่าฝ่าเท้าสามเณรครับ สุดท้ายสามเณรก็ตักเอาน้ำกลับมาถวายพระอาจารย์ก็คือท่านพระอนุรุต นี่คือการที่พระอาจารย์สงเคราะห์อ่า สงเคราะห์ใครอีกครับสงเคราะห์ท่าน โนสกาติสะนั่งเก็บเม็ดข้าวกินโอ้เด็กคนนี้น่าสงสารเนาะเห็นทีเราจักสงเคราะห์เด็กผู้นี้ ถ้านี่ผิดพระวินัยครับอันนี้จะเป็นมูลเหตุเลยใครเป็นมูลเหตุมูลบัญญัติ พระสารีบุตรครับ เหตุเพราะไปสงเคราะห์โนสกาติสะ เมื่อโนสกาได้บวชเรียบร้อยก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วได้ จะเรียกว่ายกย่องดีไหมล่ะเป็นพระภิกษุผู้มีลาภน้อย ก็คือบิณฑบาตทั้งหมู่บ้านน่ะบางทีได้ข้าวบ้างไม่ได้ข้าวบ้าง จนเป็นเหตุให้ขันของท่านเนี่ยแตกและดับไว จนมือสุดท้ายพระบรมพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรสงสาร รู้ด้วยโดยฌานว่าวันนี้โนสกะจะเข้าสู่การดับขันธปรินิพพานอ่าเข้าสู่การดับขัน ดับขันก็คือนิพพานนั่นแหละ ดับหมดจดครับดับไม่เหลือธาตุขันธ์ ส่วนนิพพานคือดับการปรุงแต่งครับส่วนวันสุดท้ายคือดับขันธ์ขันธ์ดับไม่เกิดอีกครับ ท่านก็เลยพิจารณาอย่างนั้นท่านก็เลยไปชวนเนี่ยโนสกะวันนี้ไปบิณฑบาตกับพระอาจารย์นะ ขอรับ ท่านโนสกาก็ถือบาตรตามที่ครับปรากฏว่าวันนั้นครับเดินสุดสายครับ ไม่ปรากฏญาติโยมผู้ใดใส่บาตรแม้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเมื่อกลับมาถึงวัดพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็เลยพิจารณาว่าปาฏิโท เศษกรรมเป็นได้เพียงนี้เชียวหรือ ก็เลยบอกว่าเธอจงรออยู่ที่นี่นะฉันจะออกไปบิณฑบาตอีกรอบ ฉะนั้นการที่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยพระท่านออกไปบิณฑบาตอีกรอบเนี่ยเอากรณีพระสูตรนี้กลับมายืนยันเนี่ย ก็แปลว่าสามารถบิณฑบาตได้ถึงเที่ยงเลยนะ เพราะมันยังไม่เลยเวลาฉันเนี่ย แต่ปัญหามันมีการออกกฎหมายครับ บังคับครับ ให้บิณฑบาตถ้าเกินเวลา สองสามโมงเช้านี่เริ่มมีปัญหาแล้ว แต่ถ้าเอาตามความจริงถ้าไม่เลยเวลาภัตเนี่ย ถ้าเอาเรื่องพระสูตรเรื่องนี้ครับ ก็สามารถบิณฑบาตได้ก่อนเที่ยงอ่ะ ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเห็นอ้าวนี่ไม่ใช่เวลาสากภัตนี่ เขาก็เลยถวายเฉพาะ ผลไม้บ้างน้ำปานะมั่งกับพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเมื่อท่านฉันเสร็จแล้วครับ ฉันเสร็จแล้วครับ ท่านก็เลยฝากให้ กลับมา ให้คนเอามาส่งให้ปรากฏไอ้คนส่งจำชื่อไม่ได้ว่าใครครับก็เลยกินหมดเลย เมื่อพระธรรมเสนาบดีกลับมาถามรอบสองโนสกาก็ได้ยังไม่ได้ฉันอีกท่านก็เลยออกไปอีกครับ คือสรุปว่าวันนั้นท่านบิณฑบาตสามรอบครับ รอบที่สามได้เฉพาะน้ำผึ้งครับกับเนยใส ก็เลยเอาน้ำผึ้งกับเนยใสมาแล้วบอกโนสกาว่าโนสกาเธอจงฉัน เราจักถือบาตรให้ ท่านก็ยืนถือบาตรด้วยอานุภาพของพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ภัตตาหารที่อยู่ในบาตรของท่านก็เลยไม่ได้หายไปจากเศษกรรมที่พระโนสกาติสะได้กระทำต่อพระขีณาสพในอดีตชาติ ท่านก็เลยฉันเมื่อฉันเสร็จฉันจนอิ่ม นั่นน่ะเป็นอาหารมื้อเดียวที่ท่านฉันอิ่มหลังจากที่ท่านไปเอาหลังเล็บเคาะระฆังแง่งแง่ง จากวันนั้นมาท่านไม่เคยได้ฉันอิ่มเลยมาฉันมื้อสุดท้ายก็คือมื้อมื้อที่ท่านดับขัน เสร็จเรียบร้อยเมื่อดับขันแล้วท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ให้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิอัฐิท่านเอาไว้ชาวบ้านชาวเมืองก็มาช่วยกันครับ เพราะท่านเป็นพระขีณาสพรูปหนึ่งนี่คือประวัติของการสงเคราะห์กุลบุตรครับ ส่วนคำว่าสงเคราะห์นั้น ถ้าผู้มีปัญญาผู้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแม้แต่การบิณฑบาตก็เรียกว่าสงเคราะห์ การเดินบิณฑบาตเนี่ยเขาเรียกว่าสงเคราะห์ครับ พระบรมพระขีณาสพเนี่ยครับ รู้ว่าชายผู้นี้เป็นผู้มีบุญยิ่งนัก ก็เหาะไปยืนรออยู่หน้าบ้านเลย ชายผู้นี้ก็เห็นอย่างนั้นกำลังกินข้าวไปได้ปั้นหนึ่ง เห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็นำกินไปแล้วครับครึ่งหนึ่งก็นำมาใส่บาตร ก็ นี่เขาก็เรียกว่าสงเคราะห์เช่นกัน คือพระอรหันต์ทั้งหลายนี่ย่อมเข้าฌานเพื่อมองหาเวไนยสัตว์เวไนยสัตว์คือสัตว์โลกที่บุญถึงพร้อมและมีความเกี่ยวพันกับท่าน เสร็จเรียบร้อยท่านก็ไปยังแห่งหนตำบลนั้นเพื่อสงเคราะห์ ญาติโยมหรือสัตว์โลกผู้นั้นครับหรือญาติโยมผู้นั้นครับ คำว่าไปสงเคราะห์ก็คือไปรับบาตรก็ดีไปบิณฑบาตครับหน้าบ้านนะเรียกว่าไปสงเคราะห์ หรือการบิณฑบาตตอนเช้าเขาก็เรียกว่าสงเคราะห์กับสัตว์โลก คือถ้าผู้ศึกษาพระธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้มีเจตนาร้ายครับ จะรู้ว่าคำว่าสงเคราะห์ มันอยู่ในกลุ่มของพรหมวิหารธรรมครับ อยู่ในกลุ่มของพรหมวิหารธรรมครบสามข้อเลยไอ้การจะสงเคราะห์ใครได้มันต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าพรหมวิหารธรรมนี้ไม่มีในพระภิกษุครับจะเป็นพระภิกษุได้ไหม มันก็ไม่ได้ฉะนั้นการสงเคราะห์ญาติโยมตามกาลตามเวลานั้น เขาก็เอาคลิปเก่าที่เขาทำมานานแล้วครับมาหมุนเวียน ตั้งแต่การยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ย ปรากฏว่านางผู้นี้ขยันในการกล่าวตู่พระธรรมในทางพระพุทธศาสนาค่อนข้างจะ เยอะมากบ่อยมากและการกล่าวตู่นั้นเป็นการกล่าวตู่ที่ตื้นเขินทางสติปัญญาค่อนข้างจะมาก เรียกว่าประมาณว่า อาศัยที่พระสงฆ์องค์สามเณรไม่ตอบโต้ครับ แล้วก็คิดเอาว่าอุบาสกอุบาสิกาในทางพระพุทธศาสนานั้นไม่มีองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนาหรือไม่อย่างไร จึงพยายามที่จะยัดเยียดสิ่งที่ไม่ใช่พระธรรมในทางพระพุทธศาสนาเช่นเข้าใจคำรับใช้ครับรับใช้นี่คือพันธกิจ เก็บไว้ในหทัยคุณทุกคนรู้อยู่ดีไม่มีความจำเป็นต้องผมบอกว่าเก็บไว้ในหทัยนี่พุทธพจน์ย้อนกันเลยวินัยะหทเยดรังแปลว่าพึงกำจัดความกระวนกระวายจากใจเสีย ส่วนคุณสกินนั่นบอกว่าจะเอาพระธรรมไปเก็บไว้ในหทัยไม่มีคำสอนนี้ครับการจำสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เราศึกษาบาลีไวยากรณ์ใช้คำว่าสัญญาจำได้หมายรู้ครับ ไม่ใช่เก็บไว้ในหทัยนะจ๊ะ คุณสุจินจ๋า พี่น้องครับผมเล่าให้ฟังค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะสงเคราะห์กุลบุตรนั้นเป็นสิ่งที่พระสงฆ์องค์สามเณรกระทำชอบแล้วด้วยธรรมด้วยวินัยกระทำชอบแล้วด้วยพรหมวิหารธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วยความเคารพสวัสดีครับ